โรงเรียนหนองสังวิทยายน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาระดับตำบลแห่งแรกของอำเภอแก้งคร้อ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน สิบห้า ห้องเรียน บริหารงานโดย นายวุฒิชัยสำราญ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายนิกรสุริโย รองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้างจำนวน สี่ คน บุคลากรสนับสนุนทางการศึกษาจำนวน หก คน และนักเรียนจำนวน สี่ร้อยสิบเอ็ด คน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ผู้บริหารสถานศึกษาได้ออกแบบการบริหารงานสถานศึกษา ตามแนวทางโรงเรียนแห่งความสุข โดยใช้รูปแบบ แลมโปโมเดล เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ส่งเสริมให้คุณครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการ เพื่อเป็นแนวทางในการทำงาน ที่เน้นให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ โดยนำไปสู่การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี ทักษะชีวิต และอาชีพ และทักษะพื้นฐาน การอ่าน เขียน และคณิตศาสตร์ การดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ประเมินผล และรายงานผลเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัดทุกปี อีกทั้งได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณชน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนหนองสังวิทยายน ขอนำเสนอมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายนอก ดังนี้ สถานศึกษากำหนดภาระงานในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ให้นักเรียนมีความสามารถในการรับส่งสารถ่ายทอดความคิดความเข้าใจ เพื่อประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และประสบการณ์ การคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา และอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมตามวัย มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา อีกทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียน มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ตามความสนใจ ความถนัด โดยโรงเรียนได้จัดทำโครงการที่ส่งเสริมด้านผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ดังนี้ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันโครงงานสังคมศึกษา รางวัลชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพระบายสี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายศรีสะเกษเกมส์ เข้าร่วมการแข่งขันเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายยาโมโคราชเกมส์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพระราชทานประเภทนักเรียน รางวัลอย่างสมาร์ททำดีระดับประเทศ เป็นประธานเครือข่ายเยาวชนสร้างสรรค์วัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมิ รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น รางวัลชนะเลิศการประกวดบรรยายธรรม โครงการส่งเสริมพัฒนาวินัย คุณธรรม จริยธรรมนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนหนองสังวิทยายน เป็นโรงเรียนเครือข่ายสถานศึกษาที่จัดการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนด้านการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น สถานศึกษาจัดประชุมคณะครูร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อทบทวนวิสัยทัศน์และค่านิยมของสถานศึกษาโดยแต่งตั้งคณะการทำงาน ทำการวิเคราะห์สภาพโรงเรียนเพื่อจัดทำแผนยุทธศาสตร์แผนปฏิบัติการประจำปี นำไปสู่การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาความรู้ทักษะให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาผู้เรียนและสร้างเครือข่ายโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โครงการนิเทศกำกับติดตามการเรียนการสอน มีกระบวนการนิเทศติดตามอย่างเป็นกัลยาณมิตรและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โครงการปรับปรุงพัฒนาสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อสนับสนุนทางการศึกษา โครงการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ให้มีพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพียงพอต่อผู้เรียนปลอดภัยถูกสุขลักษณะมีมาตรการรักษาความปลอดภัย โครงการป้องกันความเสี่ยงจากภัยพิบัติเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน จัดทำแผนการดำเนินงานสวัสดิการสวัสดิภาพแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัยภัยพิบัติ มีแนวทางการจัดการพัฒนา มีห้องปฐมพยาบาลยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการพยาบาลมีแผนการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี โครงการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศและพัฒนาระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียน จัดทำระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียนโดยดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคลมีการประเมินความเสี่ยงคัดกรองนักเรียนเพื่อช่วยเหลือนักเรียนและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสมีระบบให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาผู้เรียนทุกคนอย่างทั่วถึง มีหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะของผู้เรียน ห้า ด้าน ซึ่งครูทุกท่านนำหลักสูตรสถานศึกษาใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้กับผู้เรียน และหลังจากการใช้หลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ ได้นำผลการประเมินมาปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาในปีต่อไปอย่างต่อเนื่อง โครงการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะของสถานศึกษา ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง หรือ Active Learning ส่งเสริมเจตคติที่ดี ตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของนักเรียน โครงการอบรมพัฒนาการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาจัดทำแนวปฏิบัติของโรงเรียน เรื่องการวัดประเมินผลผู้เรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนรายบุคคล การประเมินคุณภาพภายนอก คือบันไดสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้มั่นใจว่าทุกย่างก้าวของสถานศึกษา คือการสร้างอนาคตที่มีคุณภาพให้กับบุคลากรและเยาวชนไทย และคุณภาพการศึกษาจะไม่มีวันหยุดนิ่ง การประเมินคุณภาพจึงเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นศักยภาพและพร้อมก้าวสู่ความเป็นเลิศไปด้วยกัน